ไป
นี่ใครเนี่ย ลองบอกชื่อชื่ออะไร
ชื่อ
งงงงงงจำชื่อไม่ได้อีก
Lion Calling
เฮ้ย นี่ ชุดเบนเทน
เป็นเทน
Let's go ต้องกดค้างด้วยนะ
กดค้างกดค้าง
แต่มีแอนิเมชันด้วยเกมอย่างดีเลย
เชื่อ เกมดี
โอ้อะไรเนี่ยอ๋อไม่ใช่
เนี่ยเงินเก็บนะบนโต๊ะ
โอ้ว้าวมี ฟาร์มเงิน
ใช่มันจะมีห้องเอ้ยอะไรเฮ้ยเฮ้ย เริ่มแล้ว เร็วออกมา โอ้โห
ไม่น่าสนเลยคือไม่เห็นอ่ะ
เนี่ยต้องมองดีๆตู้ไหนมันมีตาสีม่วงอย่าเข้าไป เอ้ยละอย่าเข้าตู้นานเกินไปด้วยล่ะ
โอ้ อ้าว
มันจะมีมินิเกมให้เล่นอ่ะมันจะเป็นผีอะไรสักอย่างเนี่ย
โอเค ไปกัน let's go โอเครับทราบ โอเคเปิดไป ถัดไปโอ้โอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหาตู้หาตู้
อะไร อ๋อนี่
จอง ตู้ไว้ก่อนอย่าเพิ่งเข้า
เอ๊ะ
รอเสียงฟังเสียงดีๆฟังเสียงดีๆมันจะมีตัววิ่งมามาแล้ว
ว้าว
ออก
What the hell แล้วไฟดับเลยเหรอ
ไฟดับไฟดับถ้าห้องไหนถ้าเข้าห้องมาปุ๊บแล้วไฟกระพริบอะหาตู้ไว้เลย
โอ้จริงอย่างเงี้ยเหรอโอ้อันนี้ตู้โดนล็อกไว้สองอันเลย
ห้อง20
ห้อง 20
โอ้ puzzle เจอเนี่ยแหละห้อง puzzle
อืม
ต้องมาแก้ตรงเนี้ย
แล้วเราต้องทำอะไรเอ่ย
ต่อท่อให้มันเรียงกัน
ต่อท่อให้มันเรียงกัน
เนี่ยในห้องเนี่ย
เรียบร้อยชิวๆบอกว่าแก
ไป
ฮึ
โอ้อันนี้อันใหม่เว้ย ป้อมปืนป้อมปืน
อะไรอ่ะ โอ้ Sentinel ฉันแฟดมาได้ไหม
เหมือนจะไม่ได้
ไม่ไม่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
วิ่งวิ่ง
อ๋อเรามีบังไอพวกบังเกอร์พวกนี้มันอันนี้ได้อยู่
วิ่งมา ไม่รู้เหมือนกันนะไม่เคยเจอ
ไหน เออมันไม่เห็นมันไม่เห็นนี่ไงเนี่ยมันไม่เห็นเออ
อ๋อ
เฮ้ยไอตรงนั้นน่าจะหลบได้อุ้ยลืมไป
ดึง
นี่เออไม่โดนเว้ย ประตูนี้ปิด การ loot คือจิตวิญญาณจะไม่ loot ก็ไม่ได้
เลยเกือบ
เบลอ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 ไปแล้ว let's go คิดว่าจะน่ากลัวแต่ชิลมาก
วาย
อะไรเนี่ยเหยียบได้ไหม
โอ้โหโอ้ตู้ทุกคนเอ้ย <laughs> แย่แล้ว
มันมาแล้ว
เข้าแล้วเกือบโดน
อุ้ย แมงโอ้โหโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันวิ่งกลับด้วยเหรอ
เฮ้ยมันวิ่งกลับวิ่งกลับวิ่งกลับ
วู้
รอก่อนอาจจะวิ่งกลับมาอีกออกตู้มาแล้วฟังเสียง เผื่อมันวิ่งกลับมาอีก
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเข้าตู้นะ
มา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 
มาว่ะ โอ้ย
วิ่งกลับมาไหม ไม่น่าละ
เฮ้ยเดี๋ยวได้แฟ้มอะไรมาเนี่ยมีแอนิเมชันด้วย
ไหนวะ
โอ้ย what
อะไร
พี่หยิบแฟ้มขึ้นมาแล้วมันก็เหมือนมีมืออะไรก็ไม่รู้
ไหนหยิบมาอยู่
มีมืออะไรก็ไม่รู้
ไหนวะ
แล้วมันก็
เฮ้ยอ๋อ มือของไอตัวขายของ
โอ้มันมาแล้วอะมันมาแล้วอะ มาแล้วอะ
ไม่เป็นไรอยู่ตรงนี้ไม่เป็นไร
โอ้โหรถแรงแน่นอน
อุ้ยกลับมาเปล่าวะ
ผ่านไปอย่างนั้น
มันชอบข้อมูลมันเลยขโมยเราไป <gasps> fragment โอ้ยโยเนีย
มันทำอะไรได้อะ
ไม่รู้
It's too heavy to carry
เฮ้ย
มันเป็นแค่ Easter egg เฉียๆ
คอน โยเน ย แต่อย่าส่องไฟนะ จะเจอเพื่อนคนหนึ่ง
โอ้ what the hell is that? โอ้
<laughs> บอกว่าอย่าส่องไฟ
กูไม่ได้ทำอะไรเลยไม่ได้ส่องเลย
<laughs> อย่าอยู่แค่มันเกินไปด้วยเหรอ
แค่มองหน้ามันเฉยๆเองอะ
<laughs> อย่าอยู่แค่มันเกินไปด้วยเหรอแต่กี้ก็ยืนชิดกันสักครู่นะ
โอเคโอ้ชิวๆเปล่าวะแกเฮ้ย เฮ้ย
อะไรโอ้
มีคนเรียกอะ
อ๋อไอตัวขายของ
โอ้มีคนขายของในเกมนี้ด้วยเหรอ
Welcome, welcome. Don't be
ฉันคิดว่าเป็น Resident Evil
ไอตัวที่มันขโมยโฟลเดอร์ไปเนี่ย แหละ
to, despite what you have seen, heard,
อ่าฮะ
เนี่ย
and or been
200 บาทเลยเลยเม็ดคลิปขอ ซื้อหน่อย
My name is Sebastian.
เซบาสเตียน
Only if I'm correct,
อย่าลืมหยิบคีย์การ์ดไปด้วย
advisors
เออเออเออขอฟังหน่อย
your loose assets, documents, files, whatever.
เซบาสเตียน document 101
However, if I can make it worth your while,
อุ้ยชอบการแบบว่าอันนี้ ผมด้วย
you've got a deal. You
เบียมดูนี่
อ่า เออเอาเอา
Don't do that again.
โอ้โคตรเจ็บ
นี่เนี่ย
เฮ้ยอย่า ไม่ดีนะ
มันจะไปยากเย็นอะไรวะในเมื่อเราอยู่ในนี่ โอ้ยไม่พัง
50นะ 50 หน่วยนะ
มึงเอ
50 หน่วยนะ
อมึง
เมดคิดเลย
โอ้โห
เมดคิด
แม่งพังด้วยมึงพังของกูด้วยกูขอโทษ
เมดคิดเลย ไม่รู้อ่ะยังไม่เคยซื้อ
ต้อง1,000เลยนะ เห็นมันราคาแพงสุดก็เลยอยากลองว้าว
ว้าย
โอ้โหโว้โว้โว้ อ่ะ
เฮ้ยมี stalker ด้วย
อ้าวเดี๋ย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 วเหมือนจะมี
โอ้ มันไปทางไหนวะเนี่ย ห้อง
เหมือนมันมีอะไรสักอย่างด้วยอ่ะหมายถึง
เจอห้องแล้ว
เหมือนมันมี รู้แต่เหมือนมันมีอะไรสักอย่างตัวคนอะไรสักอย่างอ่ะไม่
stalker stalker stalker
เนี่ย
ไม่ใช่เหรอเดินเข้าไปดูดิ ไหนอ่ะ
เนี่ย
อ๋อมาเป็นหญ้า
อ๋อรากไม้เฉย โอเคไม่มีอะไรเลย
ว้า
โอ้โอมีแล้วมีแล้ว โอเคพี่อยู่ห้อง
อย่าเข้าตู้เดียวกัน
อืม เอ๊ะ
ไม่มา มาแล้ว โอ้โอ้
เดี๋ยว
โอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยตัวล็อกประตูนี่เอาเมาส์ไปตรงกลางเอาเมาส์ไปตรงกลาง
ต้องทำอะไร โอ้ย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  โอ้ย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 
ไปได้ยัง โอเค สอง
ไม่มันยังมีบั๊กเหลืออยู่จากการเติมเป็นไลออนกอลลิงครั้งที่แล้วอ่ะ สามอุ้ยอุ้ย
เออระวังระวัง
อุ้ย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 
เกิดใหม่จะตายอีกแล้วไป
ว้าว ไม่มีอะไรเลยมองไม่เห็นเลยเว้ย ไป ติดกำแพงกำแพงเปิดประตูไม่ได้อ๋อเฮ้ย
โอ้ว่าผมมี cover
อะไรอะทำไมตรงนี้มันแดงตะกี้มันไม่เห็นแดง โอเค <coughs>
โอเคมาห้องสว่างได้แล้ว
ทางนู้นเหรอ
ทางนู้น
แม่งเฮ้ย
เฮ้ยโอ้ย
โอเค
มี choice แล้วพี่อม
เอ้ยเดี๋ยวค่อย
Make your choice
Make your choice โอ้ว้าว ชอบไปทางแบบทุลักทุเลเฮ้ย ว้าวอ้าวอ้าว
ไม่เห็นไฟ
30 บัคกู
ไม่เห็นไฟกระพริบ
โอ้ต้องขึ้นไปข้างบนนี้ ไม่มีอะไรเลยทุเรศ
เฮ้ยมันมี 13 2อัน
โอ้ยแม่งครึ่งนึง ดูดอยู่ฟาร์มเงินน่ะเด้ อุ้ย
เวอร์
อ้าว
<laughs> ทำไมยิงไม่โดนวะ
แม่งเอ้ย
ป้อมปืน ป้อมปืน
เลือดกูหมดตัว
เฮ้ยพี่โอมพี่โอม
คิดว่ามันจะพ้น โอเค44โอเค
Flashlight ไอตัวนี้มี flashlight อันหนึ่งพี่อม
45 โอเคเติมแม่งเลย สวย เฮ้ย
อะไรว้า
อะไรวะ อุ้ยอ๋อไฟแดง
ไม่ไฟแดงไม่ใช่
อันนี้ต้องลงไปเหรอ
ลงน้ำ ไปทางไหนวะ
กูไม่น่าเชื่อมึงเล
ไม่
ย
อิงคิดว่ามันเป็นน้ำไม่ได้มองมันไปยังไงอ่ะ
ไป
โอ้ทางยาว
ทางยาวอีกแล้ว
Jeez
Jesus Christ โอ้
แล้วจะไปยังไงอ่ะ
มีจังหวะปะ
อ๋อใช่มีจังหวะ
โอ๊ย
ว้าลงไปอีก
โอ้โหปิว มีด้วยเหรอ
นี่โอ้ย
มันน่าจะต้องทำอะไรสักอย่างมันค้างอยู่เลยนะเนี่ย มีอันนี้ไหม บั๊กเหรอ นี่ปะวาว ไม่ได้ช่วย เฮ้ย
นั่งเหรอ
บั๊กจริงเหรอ
อ๋อนี่มุดตรงนี้ปะ ซ้ายน่ะ
อ๋อนั่งไปก็พอ
โอ
ไม่ต้อ้งอะไรแม่งเอ้ย
โดนไปตั้งสองรอบ
ขายโง่อีกแล้ว เดี๋ยวนะ มันจับได้ไกลขนาดนี้เหรอ กูอยู่จุดเริ่มต้น
ไอ อันเล็กๆข้างหน้าเนี่ยหลบได้น่ะไออันเล็กข้างหน้าหลบได้
นี่เหรอ
ปุ๊บ
เฮ้ยอิงมันไม่ได้ อุ้ยเกือบ
ได้
สัตว์เอ้ย
ไอ
มันมีทางอ้อมอยู่ มีกระสุนหมดไหมเนี่ย
มาวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาไม่มีหมด
ไปก่อนเลยไปก่อนเลยไปเลย
ซ้ายมายาวเลยซ้ายมายาวเลย
โอ้ยได้กี่กัดโอ้โหดีนะ
วิ่งซ้ายมาได้คือยาวเลยมันอยู่ใต้ป้อม
โอเค เดี๋ยวรอมันหันไปก่อน
เฮ้ยชิป
เฮ้ย
โอ้
ตายไหม
ตาย ไม่มีโอเค
โอเคทางแดง ไปเลย ลัวๆอุ้ย
โอ้ป้อมปืน
มองปืนอีกแล้วไอ้เพื่อนเก่าเจอเพื่อนเก่าอีกแล้ว
เพื่อนเก่าเพื่อนแก่ตายมาแล้วสั่งลาบ เยอะบุบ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 โอ้ย
อุ้ย ไอ้เดี๋ยว
ระวังระวังระวัง
อุ้ยเดี๋ยวโอ้โหแม่งเอ้ยคือเผลอกด space มาเพราะว่าไอ้เหี้ยเอ้ยกูจะวิ่งกูลืมไปว่ามันเกมมันกระโดดไม่ได้
ไฟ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 
โอ้ยไม่ได้เขาหลบได้นะ
อุ้ยมาข้างหน้า
ด้านหน้าว่ะอิง ไม่เดี๋ยวพี่เข้าไปหลบกับผีอิงอ่ะเข้าไปเลย เดี๋ยวไปช่วยพี่นะ ช่วยเลยมาช่วย
ที่บ้านนุ่งยังช่วยไม่ได้ยังกดไม่ได้
ช่วยเร็ว โอเค ไอ้เชี่ยแม่งเลย
หนึ่งบังคับอีกอ่ะ
โอเคไม่เป็นไร
ยังมีฮิวอยู่โอเค
ไม่เป็นไรมันอันนี้มันเลือดน้อยสีฟ้า แม่งเอ้ย
ไม่บังคับอีก
ตัดสินใจในยามยากลำบากไอ้สัตว์ดีนะกูคิดก่อนว่าเออไม่เป็นไรช่างแม่งเลื่อนรถอย่างเดียวตายทีเดียว โอเคมาครึ่งทางละอีกนิดเดียวน้องชายไป อุ้ยมาว่ะ
โอ้โห
กับ
เรื่อง
พี่กลับไปได้อิงเอานี้อิงเอานี้
ได้ ไปเข้าห้องเซบาสเตียนอ่ะ
พี่เออพี่ไปหาเซบาสเตียนเดี๋ยวไม่เป็นไร
Ah, welcome back.
มาด้านหลัง สีเขียวอิงสีเขียว
สีเขียวโต๊ะกลับเปล่าวะ
ช้ามาก ไม่มันช้ามากตัวเนี้ยมีควันแก๊ส เป็นตัวมีควันแก๊สช้า
โอ้ ไม่ตะเกียน่ะเข้าตู้ไปแม่งโดนจะโดนผีเร็วมากเลยอ่ะ โอ้ยโอ้ย
อุ้ยอุ้ย
โอ้มันอยู่ทางนี้
อุ้ยคีย์การ์ดเอ้ย
อะไรเนี่ยทอยรีโมทอะไรเนี่ย
คีย์การ์ด
มีคีย์การ์ดผีไหม
พี่มี
เออใช้คีย์การ์ดผีไป
ลืมเช็คว่า
Where are you going?
เฮ้ยเดี๋ยวจะผีอะไรสีแดงๆด้วยอ่ะเฮ้ยเจอผีอะไรแดงๆอ่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้วมันหลอนแล้วเปิด
เนี่ยผีอะไรแดงๆอะไรโอ้ย
นั่นดิ
โอ้โหไอ้น้ำ
ก็อันนี้ไงเราเปิดไอ้ตะกี้อ่ะ
อ๋อ
ไอ้เทปตะกี้หลอนเลย
มันจะทำอะไรไหมเนี่ย
เร็ว เฮ้ยอะไรโอ้ย
โอ้ย
what the fuck
เฮ้ย อะไรทำไมนะกลับเป็นโอ้ย
เฮ้ย
โอ้10 9 8
อ่า
7 6
โอ้มันล็อกตู้หมดเลย
5 ใช่ใช่ใช่3 2มันโกรธตอนนี้มันเป็นตัวโกรธเปิดแล้ว
โอเค มา
เจอบอสแล้วแต่อาจจะเป็น mini boss ว่ะยังไม่ชั้นร้อยเลย
อุ๊ยอะไรอ่ะ
โอ้ย ซ่อมไฟเหรอ
ใช่
อีนี่ไงโอ้ย โอ้ยอี skill check
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
<laughs> skill check
Dead by Daylight เหรอ
Dead by Dead by
Shit เอาแล้วกดตัวอะไรอ่ะ
คลิกซ้ายไง
อ๋อ คิดว่ากด E สวยงาม เออโอเค เยี่ยมยอดประตูเปิด
โดนช็อตไปทีหนึ่ง
เซียน Dead by ถึงก็งง
Do you hear them?
เฮ้ยพูดอะไร
นี่แน่ นี่แน่อีกนิดนึงอีกนิดนึงเสร็จแล้ว
แต่ว่ามันไม่เหมือน Dead by ที่ว่าถ้าเลย skill check ไปแล้วมันจะระเบิดอ่ะมันไปได้เรื่อยๆ เอ้าทำไมไม่เปิดวะก็ซ่อมหมดแล้วนี่
เอ๊ะ เอ้าอย่าบั๊กนะขอร้องล่ะอ๋อคนละประตูมีสองประตู
อ๋อ
โอเค
เสียงอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะอะไรเหลืองๆส้มๆตรงนั้นอะ
โอ้โห ดวงตา ดวงตาหรือเปล่าไม่รู้
ไม่รู้
หลอนผีแล้วตอนนี้
มืด
โอ้ลงไป
ไอ้ผีแดงนั่นโอ้โห
โอ้ยระวังระวังระวังเกือบแล้ว
เฮ้ย
Come closer อะไรเรา
เราต้องลงไปวะ
อันนี้ ใช่ใช่อันนี้ต้องไปมี map อยู่มี map อยู่ไม่ดำไม่ดำ
กลัว
เออ โอเค ไม่น่าฟังเลยกูหลอนเลย คีย์การ์ดม่วง
มันไม่ทำอะไรก็จริงแต่ว่ามันบังอะ
โอ้โห
คีย์การ์ดม่วง อุ้ย
อุ้ย
อูบอสเหรอ
อุ้ย อ๋อไอตัวนั้นไงตัวนี้เหรออุ้ย ใครโดนวะน่ะ
ซิมบิโอต
อย่าโดนแสงเชื่อดิ
อะไรอะ 0/9
ต้องไปหาของแสงแสงระวังแสง
อ๋อปั่นเจนปั่นเจน
แสงแสง
โอ้
บอกอยู่ว่าระวัง นั่น
โอ้ย
อิงมีคีย์การ์ดเอ้ย มันเดินเองนี่หว่า
มันเดินเอง มันมีคีย์การ์ดผีอะแต่ว่า
อุ้ย
นั่นแหละมันใช้ไม่ได้
ลองดูไหมลองลองดูเราอุ้ยระวังระวังเชี่ยแม่งไกลลองดูดิคีย์การ์ดผี
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
แม่งเอ้ย
ต้องปั่นไฟก่อนไงถึงจะมีคีย์การ์ดแต่ไฟมันไม่เสร็จไง
โอเค พี่ขวานะอิงก็ระวังด้วย
ซ้ายเหมือนเดิม ถ้ามีคนตายก็ไปต่อเลย
เออ พยายาม เจอเครื่องปั่นไฟแล้วหนึ่งมี9เครื่องใช่ไหม
ใช่เสร็จหนึ่ง
เกมมีให้ปั่นตั้ง5เครื่องอันนี้ตั้ง9เครื่องเลยอย่างนั้นเหรอ <coughs>
วิ่งตามหลังมันจะดีสุด
อิงก็วิ่งเลย พี่ โว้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  อ๋อมันคือไฟหลังที่พี่โดนนี่เอง โอเค
อ่ะสองละ
ระวังด้วยนะข้างบนอ่ะ เฮ้ย3
สี่ ต้องหาที่หลบก่อน
โอเค
ชิบหาย
โดนเหรอ
ยัง
โอ
อ๋อตรงนี้มีกำบังอยู่บนหัวเกือบแล้ว
้ <laughs>
ดีไม่เห็นไงว่ามันมีอันนี้อยู่บนหัว
อะไรมัน <laughs> โหอะไรมันน่าตื่นเต้นได้ขนาดนี้วะเนี่ย โอเค หาดู เจอแล้วอีกอันหนึ่งโอเคต่อไปต้องเข้าตู้แล้วกูเนี่ย โอเคมาหนึ่ง สอง สาม โอ้ยพังไอ้เชี่ย
หลบก่อน
ยังได้อยู่
ไม่อิงเนี่ยหลบก่อน
โอเคต่อไปพี่ต้องเข้าตู้แล้ววะ ตาย ไม่อยากเข้าตู้สักเท่าไหร่อ่ะ อย่านะอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งผลักฉันออกไป โอเค ไป
โอเค 7แล้ว
เจ็ดแปดแล้ว
อีกอันนึงอยู่ตรงไหนวะ
ไม่รู้วิ่งหาลองนะวิ่งตามหลังมันอะ น่าจะ
นี่ไงเจออันที่7
อันนี้สุด
8แล้วตรงกลางเลย
โอเค
ต้องเข้าตู้วะ
ดี
เข้าตู้ก่อน
เฮ้ <coughs>
ไปเข้าตู้นี่ไม่มองไม่เห็นไฟข้างหลังเลย
เดี๋ยวดูให้แป๊บนึง ออกออกเอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
มันเตะออก
อุ๊ยไม่โดนไม่เป็นไร
โคลาน
เดี๋ยวพี่จัดการเองไปดูเลย
โคลานโคลาน
ฮะ
เนี่ยมันอยู่ใกล้กันไงเจนมันอยู่ใกล้กัน
ไม่ใช่ว่าอันสุดท้าย ไปกด
ต้องวิ่งกลับไปที่เดิม
วิ่งวิ่งเร็วไอ้หนุ่มวิ่ง
วิ่งอยู่วิ่งอยู่
อ๋อแล้วได้คีย์การ์ดเหรอคีย์การ์ดจากไหนไม่เห็นมีเลยอะ
เฮ้ยไปทางไหนวะ แล้วว่าไปอีกประตูนึงวะ
มันต้องมีคีย์การ์ดดิไม่มันต้องมีคีย์การ์ดดิ
เราไปหาเหรอแย่แล้ว
เออวิ่งตามตูนไป โอ้โอ้ใช่ใช่นี่นี่มีประตูอยู่ข้างหนึ่งลองดู
โอเคเห็นอยู่เดี๋ยวเองต้องหลบก่อนหลบก่อนเองต้องหลบก่อน
วิ่งเข้า แต่มันก็ต้องใช้คีย์การ์ดอยู่ดีอ่ะ
ลองเข้าไปดูลองเข้าไปดูลองเข้าไปดู เอ้ยนี่ไงอุ้ย warp มาเลย
มันปิดเลยเว้ย
warp มาเลย
หรือว่าเราต้องขึ้นตรงนี้วะ
นี่
น่าใช่
ไม่ไปเนี่ยไปได้เลยไปได้เลยมัน warp มาแล้วนี่
โอ้
นี่ไง กดเข้าไปได้เลย
ใช่ไม่มีคีย์การ์ดไง
อ๋อนี่หาดิ พา warp มามันก็ต้องอยู่ในห้องนี้แหละ
เจอละ
นั่นไงนั่นไงตรงกลางน่ะ ตรงกลาง
เห็นแล้วมึงไม่ได้ยินเสียงกูเหรอ
ไม่ได้ยินเสียงมันตัด ไป วู้ฮู้
โอ้ย เฮ้ยอย่าพริบเร็วเร็ว
เอออิงไปเข้าข้างหน้าอิงไปเข้าข้างหน้า
โอเค ขอละอย่ายากเลยขอตัวง่ายๆบ้าง นะเพิ่ง60เอ๊ะ พี่ไม่ได้ยินเสียงเหรอ
ไม่อิงเข้าไว้ก่อน
ออกมาออกมา เดี๋ยวมานะ เอ๊ะ
ช้าเหรอ
มาด้านหลัง มาทางที่เรามาตัวช้าตัวช้า เอ๊ะเหรอ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
วิ่ง
ล็อกประตู
ไอตัวล็อก แม่งเอ้ยมีทำให้ตายใจด้วย โอเคครั้งนี้ฉันจะ เออ
อุ้ยมันดีดแรงกว่าเดิมมาก
เกือบ เร็วโอเค
โอเค
แม่งเอ้ยหน้าตบปากเลยในบ้านี่
ไอ้นี่แม่งหลอกเลยนะ
เอ้ย
กว่าจะมา ไม่รู้นะเกาคัน
เอา
มันคันมันคันมันคัน
<chuckles> โอเคคีย์การ์ด
เพื่อนหาเลย เฮ้ยอะไร เฮ้ย
เฮ้ย
โนมอเปล่า
ไม่ ตรงนั้นเห็นอะไรไหมหมายถึง
เ
เป็น spectator เห็นอยู่เนาะ
ห็นแต่มันจะมืดกว่าคนเล่น
อืม